เฮ้ยเอาดี เข้าเบาจัดเลยว่ะ scatter พูดผิดพูดใหม่ อือหือสามหมื่นหก ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเป็นเรื่องว่าอยู่กันในเกมสาดน้ำสงกรานต์นะครับผมวันนี้เรามาทุนยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะฮะดูตารางการจ่ายกันนิดนึง นะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวจ่ายเยอะเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะครับผมรองมาด้วยผู้หญิงนะฮะ แล้วก็จะเป็นเอ่อห่วงยางแล้วก็เป็นขันแล้วเป็นแว่นแล้วก็เป็นบรอนนะครับผม scatter สามตัวมีคูณคูณโอเคครับผมไปครับผม ดูกันคร่าวๆพอ นะฮะ ไปครับ ไปกันก่อนนะผม ไปกันก่อนครับ ไปกันก่อนครับ แล้วคูณสองโอ้ยแล้วตัวผู้ชายมาสวยคูณสี่ เอาวายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้วคูณเจ็ด